หนูใส่เกลือลงไปนิดนึง เค็มทั้งประเทศอ่ะรากผักชีจ้า เอาไอ้ตรงโคนๆมันใส่ลงไปด้วยลูกเนี่ยมันจะหอมตรงนี้แหละใส่รากผักชีลงไป หนูหยิบพริกอันนี้ใส่ลงไปก่อนอุ้ย เขาชอบรสจัดจ้านในย่านนี้ นี่หนูก็บีบน้ำออกนี้นะลูกแล้วหนูก็โขก แม่ไม่ถนัดรู้ป่ะครกก็สูงอันนี้ก็สูงแม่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 ชอบแบบนี้ จากนั้นเราตำพริกแหลกไปได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็ใส่หอมแดงนะลูก
Okay.
พี่น้องเป็นคนเหนือแต๊ๆเจ้าแต๊ๆกาใส่ลงไปนะกา จากนั้นหนูใส่กะปิลงไปนะเจ้า นี่นะ ใส่ลงไปเลยถ้าหนูขี้เกียจตำหนูก็ปั่นเอานะลูกปั่นให้พอมันยวบตัวแล้วหนูก็มาโขกให้มันหอมโคกว่าอย่างนั้นแหละได้แล้วจ้านี่นะ นี่นะประมาณนี้นะลูกแม่เน้นแล้วนะอันนี้สูตรแม่นะลูกหนูลองไปทำดูโอ้อร่อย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  จากนั้นเอาหมูใส่ลงไปเลย แล้วหนูก็โขกหมูเข้ากับเครื่องแกงอุ้ยเครื่องแกงกระเด็น อ่าเดี๋ยวเราไปผัดกันเด้อเด้อล่ะ ใส่น้ำมันพืชเลยจ้า หนูก็ใส่อันนี้ลงไปเลยจ้าที่เราเมื่อกี้เนี้ยที่เราโคโคโยโคโคกตำๆกันนะนะ
Okay.
ผัดลงไปเลย บอกเลยหนูลองทำดูนะสูตรแม่ตาทำกินก็ได้ทำขายก็รวย จากนั้นหนูใส่น้ำซุปลงไปเลยลูก ปรุงน้ำปลาลงไปเลยลูก มะขามเปียกลูก เราจะปรุงมะขามเปียกน้ำตาลน้ำปลาแต่ว่า มะขามเปียกกับน้ำตาลหนูก็ต้องเผื่อมะมะเขือมะเขือด้วยนะลูกบางอันมันมันแฉะมันอะไรยังไงมันสุกมันงอมยังไงเราต้องหัดชิมก่อนนะชิมวัตถุดิบก่อนว่าวัตถุดิบของเราเนี่ย
Okay.
มันรสชาติเป็นยังไงเราถึงจะใส่ส่วนผสมพวกนี้ลงไปถูกต้อง อือ ปลำขนาดเจ้าอร่อยแล้วเจ้า
Okay.